มีคราวหนึ่งกำลังบวงสรวงที่หน้าโบสถ์ เวลานั้นตะปูหล่นจากอากาศไม่ใช่หล่นตัวสองตัวเขาเก็บมาเป็นกอง ไอ้การตะปูหล่นจากอากาศนี่เป็นไสยศาสตร์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคุณไสย เขาปล่อยมาถ้ากำลังฤทธิ์ของมันเราจะมองไม่เห็น มันจะเล็กมากจึงมองไม่เห็น แต่ถ้ามันคลายตัวจนกระทั่งหล่นลงมาเห็นตัวอย่างนั้นแสดงว่ามันหมดฤทธิ์แล้ว เป็นว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตามพรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ท่านคุ้มครอง จึงทำให้ไสยศาสตร์นั้นหมดฤทธิ์หล่นมาเป็นตะปู เขาเก็บได้กองใหญ่ แล้วทำอย่างนั้นอยู่หลายวันและคืนหนึ่งเวลามีงาน ทุกคนไปอยู่ระหว่างที่ศาลาสองไร่หมด พอนุชเคินคงดีเธอเฝ้ากุฏิอยู่ผู้เดียว ก็มีสุนัขหอนแล้วก็เรียกชื่อเธอ เรียกเหมือนเพื่อนเรียกเป็นชื่อของเป็นคนเป็นเสียงคนธรรมดาแต่ว่าเรียกในที่สูงเหมือนก็ยืนยอดไม้ หลังจากนั้นไม่ช้าไม่นานก็มีสิ่งของหนัก พุ่งเข้าชนประตู ซึ่งเป็นประตูกระจกข้างๆของประตู แต่ขณะที่คนรอดได้ แตกออกแสดงว่าเขาทำคุณไสยอย่างหนักอาจจะเป็นก้อนหินลูกมะพร้าวก็ได้ เข้าไม้เข้าแต่บังเอิญมาที่กุฏิอาตมาอยู่ที่ศาลา แล้วมันก็ไม่เข้าประตูด้านใน มันอยู่ระหว่างประตูด้านในกับด้านนอก คือด้านด้านชานทางเดิน ไม่ใช่ในกุฏิ แล้วก็พุ่งออกไปทางประตูด้านนอก ชนกระจกข้างประตูตั้งกระจกหนาสองหนเศษ สองหนครึ่ง แตกเป็นช่องใหญ่มาก นั่นถ้าถูกคนไม่ต้องเข้ามันก็ตายไปเลย ถ้าถามว่าไสยศาสตร์ใครทำมา ก็ต้องตอบว่าไม่รู้ ถ้าตอบว่ารู้มันก็ไม่มีพยาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนทำใครเขาจะบอก ใครที่บอกใครทำ เขาทำอย่างนี้ร่ำมาตลอดเวลาใช้เวลานานมากทำเรื่อยๆทำหลายวิธี เผาหุ่นบ้างเผาชื่อบ้างฝังรูปฝังรอยบ้างทุกอย่างเขาทำหมด ส่งของมาเข้าตัวบ้างแต่บังเอิญอย่างยิ่ง อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น พระเจ้าพระเจ้าพระอรหันต์พรหมเทวดาทั้งหมดครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาสงเคราะห์ให้ปลอดภัยมันได้ นี่ใครจะบอกว่าไสยศาสตร์ไม่มีอาตมานะไม่เชื่อแน่เพราะโดนมาแล้ว เห็นมาแล้วตั้งแต่สมัยหลวงพ่อปานยังทรงชีวิตอยู่ท่านเคยแก้มาแล้ว อาตมาเองก็เคยโดนมาแล้ว แต่ไม่โดนมาวิ่งเฉียดไปมาคราวนี้หนักมาก